สวัสดีค่ะ ฟางเพชรยนต์นะคะ วันนี้ฟางมี Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus ปี สองพันสิบแปด นะคะ ได้เป็นสีขาว สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะคะ สวยๆ มารีวิวค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ของเราตั้งขายอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้เป็นสีขาว สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะคะ สวยๆเลย ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ ลูกค้าจะได้ไปพร้อมกับทะเบียนแปดกไก่ขอไข่หนึ่งหกห้าแปด กรุงเทพมหานครค่ะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับโลโก้แบรนด์ตรงกลางนะคะ กระจังหน้านะคะ โครเมียมตัดกับสีดำเงานะคะ สวยๆเลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ ในส่วนของกันชนด้านล่างนะคะ ก็ได้ทำการติดตั้งไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันค่ะ ถัดมาในส่วนของล้อนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นล้อแม็กขอบสิบแปดนะคะ ได้เป็นแม็กขอบสิบแปดนะคะ แม็กสวยๆเลย บันไดข้างนะคะ ไม่มีช้ำเลยนะคันนี้ บันไดข้างไม่มีช้ำเลยนะคะ กระจกมองข้าง ปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยค่ะ ได้เป็นกระจกเดิมนะคะ โรงงานทุกบานเลยนะ มีสัญญาณกันขโมยนะคะ กระจกเดิมโรงงานมาพร้อมกับเบ้ามือจับโครเมียมนะคะ ภายในลูกค้าจะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ได้เป็นเบาะผ้าสีดำเบาะใหม่ๆเลยนะคะ สวยๆเลย มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังนะคะ หน้าจอทัชสกรีน แอร์แบบอนาล็อกนะคะ ด้านในใหม่ๆเลยนะ คันนี้สวยๆเลย หัวน็อตตามซอกประตูนะคะ น็อตไม่มีรอยถูกไขน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ สำหรับคันนี้ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่น กว่าบาทนะคะ หนึ่งหมื่น ต้นๆเนาะ สำหรับคันนี้ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่น ต้นๆเท่านั้นนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าที่มีเครดิตนะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ ราคา ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้เป็นสีขาวสี่ประตูตัวยกสูงนะคะ เป็นตัว สองจุดสี่ อี นะคะ เป็นตัว สองจุดสี่ อี ด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับ กระบะไลเนอร์นะคะ พร้อมใช้งานเลย กระบะไลเนอร์พร้อมใช้งานนะคะ ไฟท้ายนะคะ ใสๆเลยนะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยให้สองจุดด้วยนะคะ คันนี้ มีเซ็นเซอร์ถอยนะคะ มาให้สองจุด พร้อมกับกล้องมองหลังนะคะ ติดตั้งจากโรงงานค่ะ ล้อแม็กนะคะ ใหม่ๆเลย สวยๆเลยนะคะ คันนี้สวยๆเลย ลูกค้าที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ หรือว่า รถที่อ่าหรือว่ากำลังมองหารถกลับบ้านต่างจังหวัดช่วงปีใหม่นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับนะคะน็อตไม่มีถูกไขเลย สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสามารถเข้ามาดูรถจริงนะคะ ได้ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีนะคะ หรือว่าจะเป็นอีกสาขาหนึ่งนะคะ ซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า นะคะ อยู่ติดถนนเสรีไทยเลยนะคะ เยื้องๆกับโรงพยาบาลเสรีรักษ์นะคะ ของเรามีรถนะคะ ให้คุณลูกค้าเลือกมากกว่า สองร้อย คันเลยนะคะ แล้วก็ยังจะมีเป็นบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่น กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ราคาสองอ่าห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเนาะเป็นตัว สองจุดสี่ E Plus ปี สองพันสิบแปด นะคะ ได้เป็น สี่ ประตูเกียร์ยกสูงนะคะอ่าได้เป็น สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะคะ สีขาวสวยๆแบบนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฟางต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ฟางฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ฟางด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ